ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้เป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่ สุดยอดมากๆนะครับ คริสเตียนไม่มีเรื่องกันเองและไม่ล่วงประเวณีนะฮะเป็น อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาในคริสตจักรโครินธ์นะพี่น้องครับ กลายเป็น แนวทางในการจัดการกับความบาปที่มีอยู่ในคริสตจักรของพวกเราในเวลานี้นะครับ ทำไมจะต้อง ไม่มีเรื่องกันเองและทำไมจะต้องหลีกหนีจากการล่วงประเวณีเราจะมาดูในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับพี่น้องครับพระธรรมหนึ่งโครินธ์เป็นพระธรรมที่ ให้แนวทางกับเราในเรื่องของการจัดการกับ การบริหารความขัดแย้งในคริสตจักรแล้วก็การ จัดการแก้ไขปัญหาความผิดความบาปที่เกิดขึ้นในคริสตจักรนะครับเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราจะต้องสังเกตดูว่ามีความบาปอะไรที่เราจะต้องระมัดระวัง ความบาปอะไรที่เราจะต้องกลับใจนะไม่ทำต่อไป มีอะไรที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้กับเรามีอะไรที่เป็นมุมมองท่าที นะทัศนคติใหม่ๆมีอะไรที่ เป็น ตัวอย่างนะครับมีอะไรที่เป็นคำสั่งให้เราต้องเชื่อฟังแล้วก็ทำตามนะครับพี่น้องเราจะมาดูนะอะไร เป็นข้อความพิเศษที่พระเจ้าแตะต้องสัมผัสเราแล้วก็เราจะเชื่อฟังแบบไหนอย่างไรนะครับมีอยู่สองเรื่องในพระธรรมบทนี้นะครับ นะเรื่องแรกก็คือคริสเตียนจะต้องไม่มีเรื่อง ระหว่างกันเองนะครับจงวินิจฉัยความระหว่างพี่น้องกันเองไม่เอาเรื่องของเราเนี่ยไปให้กับคนที่ไม่มีความเชื่อเนี่ยมาวินิจฉัยตัดสินพิพากษาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคริสตจักรนะครับข้อที่หนึ่งเมื่อมีใครในพวกท่านเป็นความกัน เขากล้าไปรับการพิพากษาจากคนไม่ชอบธรรมแทนที่จะรับจากธรรมิกชนหรือ นะครับในเวลานั้น ในคริสตจักรโครินธ์เนี่ยเกิดมีปัญหาเรื่องราวต่อกันนะแทนที่จะพูดคุยแล้วก็ ยอมความหรือ ไกลเกลี่ยทำความเข้าใจแล้วก็ยกโทษให้อภัยกันแล้วก็จบในคริสตจักรไม่ใช่เขาเอาเรื่องนั้นไปฟ้องศาลให้คนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเนี่ยเป็นคนตัดสินความระหว่างผู้เชื่อ ข้อที่สองนะครับท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าธรรมิกชนจะพิพากษาโลก พี่น้องครับ ผู้เชื่อ จะร่วมกับพระเยซูคริสต์นะในการพิพากษาโลกในวันสุดท้ายพี่น้องครับ และถ้าพวกท่านจะพิพากษาโลกท่านไม่เหมาะที่จะพิจารณาเรื่องเล็กน้อยหรือพี่น้องคริสเตียนจะต้องพิพากษาโลกในวันสุดท้ายแต่ทำไมเราไม่ได้พิ วินิจฉัยหรือจัดการกับความที่มีนะที่เกิดขึ้นระหว่างพี่น้องกันเองนะนี่คือถ้อยคำที่พระคำของพระเจ้าถามเรานะครับพวกท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าเราจะพิพากษาพวกทูตสวรรค์ ในวันสุดท้ายเราจะพิพากษาทูตสวรรค์ด้วยนะทูตสวรรค์ที่กบฏทูตสวรรค์ที่ไม่เชื่อฟังนะทูตสวรรค์ที่เป็นสมุนของมารและซาตานก็คือพวกภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วทั้งหลายที่เป็นสมุนของมารนะครับทูตสวรรค์เหล่านี้นะเป็นทูตสวรรค์ที่จะต้องถูกพิพากษาถ้าเช่นนั้นก็ยิ่งควรจะพิพากษาเรื่องของชีวิตนี้พี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่า เราจำเป็นที่จะต้องพิพากษาเรื่องนี้ก่อนที่วันสุดท้ายเราจะต้องพิพากษาสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ นะเมื่อเป็นความกันในเรื่องชีวิตนี้พวกท่านจะตั้งคนที่คริสตจักรไม่ยอมรับให้ตัดสินหรือ ทำไมจะต้องเอาคนนอกหรือคนที่ไม่มีความเชื่อคนที่ไม่ได้ชอบธรรมเนี่ยมาตัดสินพิพากษาเรื่องในคริสตจักรของเราข้าพเจ้ากล่าวเช่นนี้ก็เพื่อให้ท่านละอายใจพี่น้องครับถ้าเกิดคริสเตียนมีเรื่องมีราวต่อกันและต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลต้องไปโอ้เข้าสู่ขบวนการเป็นอะไรที่น่าละอายมากนะพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าเพราะพระเจ้าต้องการให้ใจ คนที่มีความต่อกันคริสเตียนที่มีเรื่องต่อกันคริสตจักรที่มีเรื่องต่อกัน ละอายใจในเรื่องนี้ พวกในพวกท่านไม่มีสักคนหนึ่งที่มีสติปัญญาสามารถวินิจฉัยเรื่องระหว่างพี่น้องหรือน้องครับในคริสตจักรไม่ขาดคนที่มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเอเมนนะครับ เราใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าจัดการกับปัญหาระหว่างกันและกัน นะพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าคริสตจักรต้องให้คนในคริสตจักร จัดการเรื่องที่มีปัญหาในกันและกัน นะ เราจะไม่เอาเรื่องราวที่เราไม่เข้าใจกันหรือมีความคิดที่ ไม่ลงรอยหรือมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงนะจะต้องคิดกันใหม่จะต้องรื้อฟื้นกันใหม่เนี่ยทำกันในคริสตจักร เราจะไม่เอาไปนะ เอ่อ เข้าสู่กระบวนการ ของศาลที่ ไม่ใช่เรื่องนะครับ ข้อที่หกนะครับแต่พี่น้องกับพี่น้องต้องถูกพิพากษาต่อหน้าคนที่ไม่มีความเชื่ออย่างนั้นหรือ พี่น้องครับ อันที่จริงเมื่อ ไปเป็นความกันพวกท่านก็ตกจากระดับที่ควร พี่น้องแค่มีเรื่องต่อกันและกันเนี่ยก็ตกจากระดับที่ ควรเป็นอยู่แล้วนะคริสเตียนเนี่ยจะต้องไม่มีความกันเนี่ยจะต้องไม่ทะเลาะกันจะต้องไม่ขัดแย้งกันจะต้องมีเรื่องมีราวต่อกันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นถ้าคริสเตียนมีเรื่องมีราวต่อกันก็ตกจากระดับมาตรฐาน ของผู้ชอบธรรมแล้วพระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าถ้ามีเรื่องกันตกจากระดับมาตรฐานทันทีเลยนะครับ ทำไมท่านจึงไม่ยอมทนต่อการร้ายเสียดีกว่าทำไมท่านจึงไม่ยอมถูกโกงเสียดีกว่าทำไมเราไม่ยอมกัน นะทำไมเรา ต้องการที่จะเอาชนะอย่างเดียวนะต้องการที่จะสู้จะต้องการที่จะ แก้แค้นหรือต้องการที่จะ เอา เอาชนะคู่ต่อสู้นะพี่น้องครับพระคำของพระเจ้าบอกว่ายอมดีกว่านะแต่พวกท่านกลับทำร้ายกันและโกงกันแม้กระทั่งพี่น้อง พี่น้องครับในเวลานั้นนะคริสตจักรโครินธ์นะก็เอารัดเอาเปรียบโกงกันจนถึงโอ้คุยกันไม่รู้เรื่องจะต้องให้ ผู้พิพากษาให้คนนอกเนี่ยมันต้องพิพากษาว่า ใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกพี่น้องครับนี่คือเรื่องที่ละอายใจมากนะครับ พี่น้องครับเหตุใดนะพระธรรมของพระเจ้า จึงกล่าว อ่ะเหตุใดทำไมคริสเตียน จึงไม่ควรนำคดีของตนเนี่ยไปขึ้นศาลให้ผู้ที่ไม่เชื่อตัดสินเพราะว่านะประการที่หนึ่งก็คือถ้าผู้พิพากษาและลูกขุนไม่ใช่ผู้เชื่อเขาก็จะตัดสินโดยไม่คำนึงถึงค่านิยมของคริสเตียนจะตัดสินโดยใช้ค่านิยมหรือ มาตรฐานของโลกไปนะครับสองก็คือเหตุผลที่นำคดีขึ้นศาลมักเกิดจากความต้องการแก้แค้นซึ่งไม่ควรเป็นแรงจูงใจท่ามกลางคริสเตียนนะครับประการที่สามก็คือการเป็นความกันทำให้คนมองว่าคริสตจักร นะมองในทางไม่ดีนะมองคริสตจักรในทางไม่ดีทำให้ผู้เชื่อ นะจดจ่ออยู่ที่ปัญหามากกว่านะ ทำให้คนไม่เชื่อเนี่ยนะมองคริสตจักรจดจ่ออยู่ที่ปัญหาเป็นคริสตจักรเนี่ยเป็นปัญหา นะครับมากกว่าจุดหมายจุดประสงค์ของคริสตจักรที่แท้จริงนะครับพี่น้องครับเราซึ่งเป็นผู้เชื่อจึงไม่ควรที่จะมีเรื่องมีราวต่อกันแล้วก็ต้องไปถึงขั้นจะต้องถูกพิพากษาต้องต้องใช้ศาลในการพิพากษา นะครับขอพระเจ้านำเรานะครับ เนาะในข้อที่เก้านะครับ ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าคนไม่ชอบธรรมจะไม่มีส่วน ในแผ่นดินของพระเจ้า อย่าหลงผิดเลย พวกที่ล่วงประเวณีพวกไหว้รูปเคารพพวกผิดผัวผิดเมียพวกโสเภณีชายพวกรักร่วมเพศ พวกขโมย พวกที่โลภพวกขี้เมาพวกชอบกล่าวร้ายพวกฉ้อโกง จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องครับ พระธรรมของพระเจ้าบอกว่าอย่าสับสนอย่าหลงผิดนะคนที่นะมีการฉ้อโกงแล้วก็ฟ้องร้องกันเป็นเนื่องด้วยนะขโมยก็ดีโลภนะขี้เมานะกล่าวไร้ช่อฉนฉ้อโกงเอารัดเอาเปรียบกันนะล่วงประเวณี คนเหล่านี้จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า จะไม่มีส่วนในมรดกในแผ่นดินของพระเจ้านะครับ ข้อที่สิบเอ็ด มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้ แต่ท่านทั้งหลายได้รับการ ล้างชำระแล้วนะ ที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีเคยเป็นแต่เมื่อมาเป็นผู้เชื่อแล้วนะครับ พระเจ้าก็ชำระล้างเราให้บริสุทธิ์ให้สะอาดนะให้ชอบธรรมต่อจำเพาะพระภาคของพระเจ้าแล้ว ได้ชำระเราให้บริสุทธิ์แล้วและได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้วโดยพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและโดยพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรานะครับพี่น้องครับพระธรรมของพระเจ้านะดูสไลด์ต่อไปพระธรรมของพระเจ้านะครับได้ให้เรา รู้ให้เราเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นะ เป็นพระราชกิจของพระเจ้าที่กระทำในชีวิตของเราเนี่ยนะสามด้านด้วยกันนะครับนะก็คือ บาปได้รับการชำระแล้ว ที่ผ่านมาเคยเป็นคน คดโกงขี้เมาโลภขโมยเอารัดเอาเปรียบกล่าวร้ายคนอื่นนินทาว่าร้ายคนอื่นนะ ล่วงประเวณีกลับไหว้รูปเคารพอาจจะมี ชีวิตที่ผิดผัวผิดเมียที่ผ่านมาทั้งหมดพระเจ้าทรงชำระให้บริสุทธิ์แล้วนะครับ เนาะและ อันที่สองนะด้านที่สองคือพระเจ้าทรงแยกเราไว้เพื่อพระราชกิจพิเศษเพื่องานของพระองค์ฉะนั้นการแยกก็คือการทำให้บริสุทธิ์ก็คือแยกออกจากค่านิยมของโลกหรือความเสื่อมทรามของโลกนะความบาปนะ เราถูกแยกตรงนั้นนะ ถูกแยกไว้นะทำให้บริสุทธิ์และประกาศว่า เราเป็น ผู้ไม่มีความผิด นะนี่คือด้านที่สามนะหนึ่งก็คือบาปที่ผ่านมาถูกชำระแล้ว สองถูกแยกออกมาสามก็คือถูกประกาศว่าเป็นผู้ชอบธรรมนี่คือสิ่งที่พระเจ้า นะทำในชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงเราเป็นคนใหม่นะครับขอพระเจ้านำเรานะครับอีกเรื่องหนึ่งในพระธรรมบทนี้ที่สอนเรานะคือการ ไม่ล่วงประเวณีหรือการหลีกหนีจากการล่วงประเวณีนะข้อที่สิบสองนะครับ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ แต่ไม่ได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดเลย พี่น้องครับเรามีสิทธิเสรีภาพที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่ได้หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเป็นประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่จะทำให้เรามีอิสระเสรีบางอย่างเราทำได้แต่ว่ามันกลายเป็นเจ้านายเราแล้วก็ควบคุมชีวิตของเราแล้วก็นำเราไปสู่การออกห่างจากพระเจ้านะการปฏิเสธหรือ ไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่เป็นประโยชน์ฉะนั้นอะไรก็ได้อะไรก็ตามที่เราทำแล้ว ไม่เป็นประโยชน์ไม่เสริมสร้างไม่ทำให้เรา เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้านะ อย่าทำนะ ข้อที่สิบสามอาหารมีไว้สำหรับท้องและท้องก็สำหรับอาหารแต่พระเจ้าจะทรงให้ทั้งท้องและอาหารสูญสิ้นไปร่างกายนั้น ไม่ได้มีไว้สำหรับการล่วงประเวณีแต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์ ขออภัยและองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกายพี่น้องครับพระธรรมของพระเจ้าว่าเรามีสิทธิเสรีภาพในการกินแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะกินทุกอย่างและทุกอย่างจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราถูกไหมครับนะฉะนั้นเราก็เลือกกินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราแล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพของเรานะเราจะไม่กินจนน้ำหนักเกินจนอ้วนจนกลายเป็นโรคจนกลายเป็นเบาหวานความดันถูกไหมครับนะเราจะกินพอประมาณ แล้วก็ พระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ร่างกายของเรานั้น มีไว้เพื่อพระเจ้าพระเจ้านะองค์พระผู้เป็นเจ้า มีไว้เพื่อที่จะได้รับนะพระเกียรติในร่างกายของเรา ฉะนั้นร่างกายของเราไม่ได้มีไว้เพื่อการล่วงประเวณีหรือการสัมสอนหรือราคะตัณหาข้อที่สิบสี่พระเจ้าทรงทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นมา และพระองค์ทรงกระทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ ในวันสุดท้ายพระองค์จะให้เราเป็นขึ้นในร่างกายใหม่ที่ เป็นร่างกายที่ไม่ไม่จำกัดในด้านของ ไม่เป็นแบบปัจจุบันที่เป็นเนื้อหนังอีกต่อไปนะครับข้อที่สิบห้าพวกท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของท่านเป็นอวัยวะของพระคริสต์พี่น้องครับเมื่อเรานะเป็นคนใหม่นะตายจากตัวเก่าชีวิตของเราร่างกายของเราไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไปแต่เป็นของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะเอาอวัยวะของพระคริสต์มาทำเป็นอวัยวะของหญิงโสเภณีได้หรืออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าคนที่ผูกพันกับหญิงโสเภณีก็เป็นร่างกายเดียวกับนางเพราะว่ามีคำกล่าวไว้ว่าเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน พี่น้องครับ คริสเตียน จะไม่ไป เที่ยวโสเภณีไม่ไปล่วงประเวณีไม่ผิดผัวผิดเมียไม่มีเพศสัมพันธ์นอกชีวิตสมรสนี่คือมาตรฐานชีวิตของคริสเตียนนะถ้าไปยุ่งเกี่ยวไปล่วงประเวณีกับโสเภณีก็เป็นเนื้อเดียวกับกับโสเภณีแล้วเราซึ่งเป็น ของพระเยซูคริสต์เนี่ยเราจะเป็นพระเยซูของพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรนะครับข้อที่สิบเจ็ดแต่คนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตวิญญาณเดียวกับพระองค์เราผูกพันกับพระองค์เราเป็นของพระองค์เราจะไม่นอกใจพระองค์เราจะไม่ทำให้ร่างกายของเราเป็นมลทินเพราะราคะตัณหานะครับพี่น้องครับ ใน สมัยนั้นนะนะใน เมืองโครินธ์เนี่ยมีเทพีเทพีอะโพไดนะมีมีภาพด้วยนะอยากให้พี่น้องดูภาพนะเชื่อว่าพี่น้องต้องต้องรู้จักเทพีนี้นะครับ มีมีชื่อด้วย กดอีกอีกครั้งหนึ่ง อ่าเทพีอะโพไดนะหรือวีนัสนะคือในในภาคของโรมันเนี่ยนะรู้จักกันในชื่อของวีนัสนะพี่น้องครับนะ อ่า เทพีนี้นะครับ เป็นเทพีแห่งความรักนะ ในในวิหารของของเทพีเนี่ยนะครับก็จะมีการจ้าง โสเภณีชายแล้วก็หญิงเนี่ยนับพันทำหน้าที่เป็นปุโรหิตและการร่วม การร่วมประเวณีเนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีบวงสรวงนะครับพระธรรมของพระเจ้านะจันเปาโลเนี่ยบอกกับเราว่า คริสเตียนไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวหรือไปร่วมกับ พิธีกรรมเหล่านั้นนะเป็นเทพีที่พูดถึงความรักแล้วก็การมีลูกการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับคริสเตียนต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้พี่น้องครับค่านิยมต่างๆในเวลานี้ก็ไม่แตกต่างจากในสมัยของโครินธ์นะครับ ในเวลานี้โลกภาพยนตร์เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในโซเชียลใน คนจำนวนมากที่มีชื่อเสียงที่ทำกันนะที่เป็นของโลกความเสื่อมทรามทางเพศค่านิยมทางเพศที่ผิดไปจากพระประสงค์ของพระเจ้ามาตรฐานของพระเจ้าเยอะแยะมากมายฉะนั้นพระคำของพระเจ้าเตือนเราว่าอย่าไปมีค่านิยม เสื่อมทรามเหมือนกับคนเหล่านั้นนะครับ ข้อที่สิบแปดนะครับจงหลีกหนีจากการล่วงประเวณี บาปอย่างอื่นที่มนุษย์ทำนั้นเป็นบาปนอกกายแต่คนที่ล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตนเองข้อที่สิบเก้าท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่านผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้าและท่านทั้งหลาย ไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง เพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิดพี่น้องครับร่างกายของเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะไม่ให้วิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นมลทินเนื่องจากราคะตัณหาเรื่องจากการล่วงประเวณีเอเมนไหมครับแล้วก็พระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงไถ่เราซื้อเราด้วยราคาสูงนั่นก็คือเมื่อก่อนเราเป็นทาสของความผิดความบาปพระเจ้าทรงไถ่ จากทาสบาปนั้นมาเป็นของพระองค์พระองค์ทรงจ่ายราคาให้กับเราด้วยราคาสูงด้วยพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ไถ่เรานะครับพี่น้องเรามาดูสรุปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับการลงวินัยในคริสตจักรเนาะ บางครั้งคริสตจักรต้องลงวินัยสมาชิกที่ทำบาปแต่การลงวินัยจะต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังตรงไปตรงมาและทำด้วยความรักนะครับนะขั้นตอนก็คือในพระธรรมของพระเจ้านะครับในมัทธิวบทที่สิบแปดข้อที่สิบห้า สิบเจ็ดเนี่ยนะครับพระเยซูคริสต์ได้ให้ขั้นตอนกับเรานะครับนะ ก็คือ ไปหาพี่น้องที่ทำบาปแล้วก็ตักเตือนเป็นการส่วนตัวสองนั่นก็คือการเข้า ถ้าเขาไม่ฟังนะครับ พาพยานคนหนึ่งหรือสองคนมาเป็นพยานด้วยนะพูดคุยก่อนนะแล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่เชื่อก็ไม่ฟังเอาอีกคนหนึ่งนะมาพูดคุยแล้วก็เป็นพยานนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สามคือถ้าเขาไม่ยอมฟังก็นำเรื่องนั้นไปสู่ขบวนการของคริสตจักรนะครับสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจนะอาจจะมีนะครับนะหรือความบาปส่วนตัว หรือบาปสาธารณะนะบาปที่เป็นของตัวเขาแล้วก็หรือความบาปที่มีความต่อกันและกันนะครับหรือบาปที่จงแจ้ง แล้วก็ทำด้วย ความเย่อหยิ่งยโสพี่น้องครับสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นท่ามกลางผู้เชื่อได้นะครับเนาะเมื่อทำตามขั้นตอนที่พระเยซูคริสต์ได้ทำแล้วนะ หลังจากนั้นนะยังไม่มีการปรับปรุงนะมีสไลด์หนึ่งนะหลังจากทำตามขั้นตอนดังกล่าวข้างต้นแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ ตัดคนที่ทำผิดออกจากกลุ่มคริสเตียนนะในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สองถึงสิบสามเมื่อเราอ่านคราวที่แล้วนะครับสองก็คือคริสตจักรพร้อมใจกันแสดงความไม่เห็นด้วยถ้า นะแต่ถ้าเขาเลือกที่จะกลับใจก็ให้อภัยแล้วก็ปลอบโยนเขานะครับในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สองข้อที่ห้าถึงแปดนะเดี๋ยวเราจะอ่านกันต่อไปนะครับในคราวหน้านะใครต่อต่อไปนะครับ นะขั้นตอนประการที่สามนะครับ อย่าสมาคมกับคนที่ไม่เชื่อฟังถ้าเกิดเขานะเลือกที่จะไม่เชื่อฟังไม่กลับใจไม่ทิ้งบาปนะอย่าไปสมาคมกับเขา แต่ถ้าคุณจำเป็นต้องติดต่อกับเขาให้พูดกับเขาอย่างคนที่ต้องได้รับการตักเตือนนะครับในพระธรรมสองทิโมธีบทที่ ขออภัยในพระธรรมสองเทสะโลนิกาบทที่สามข้อสิบสี่และข้อสิบห้านะครับ นะขั้นตอนที่สามคือหลังจากตักเตือนสองครั้งแล้วให้ตัดผู้นั้นออกจากสามัคคีธรรมเลยนะในพระธรรมตีตัสบทที่สามข้อที่สิบพี่น้องครับนี่คือหลักการขั้นตอนการลงวินัยในคริสตจักรนะครับมาถึง ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับ คุณจะทำอย่างไรไม่ให้ตกจากระดับชีวิตคริสเตียนที่ควรเป็น นะเราจะทำอย่างไรไม่ให้ตกจากระดับ ชีวิตมาตรฐานนะครับพี่น้องครับ เราจะต้อง ยึดพระคำของพระเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเอเมนไหมครับ นะเราจะต้องฟังกันและกันเราจะต้องไม่ปล่อยให้ร่างกายหรือชีวิตของเราไปผัวพันหรือไปยุ่งเกี่ยวกับความบาปใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าเขาเราไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็เข้าไปสู่ การครอบงำของบาปแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้นะครับนะเราจะไม่ตกจากระดับ มาตรฐานของชีวิตคริสเตียนถ้าเรา ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำพาชีวิตของเราทุกวันอ่านพระคำของพระองค์และเชื่อฟังทำตามทุกวันและขอพระเจ้าปกป้องเราทุกวันเราจะไม่ตกจากระดับที่ควรจะเป็นอย่างแน่นอนนะเราจะไม่มีความต่อกันและกันจะไม่มีเรื่องมีราวต่อกันและกันระหว่างผู้เชื่อกันเองนะเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการล่วงประเวณีนะครับนะประการที่สองนะครับคำถามคุณจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายได้อย่างไรนะครับพี่น้องครับร่างกายของเราจะต้อง เป็น วิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ร่างกายของเราจะไม่เป็นวิหารของ นะ การล่วงประเวณีหรือราคะตัณหาหรือความผิดความบาปร่างกายของเราปากของเราจะไม่เป็น วิหารของคำพูดนินทาว่าร้ายนะ ร่างกายของเราจะเป็น ร่างกายที่ใช้เพื่อ งานของพระเจ้าเพื่อประกาศเพื่อทำพระราชกิจของพระองค์เอเมนไหมครับเนาะจะช่วยกันรักษาระดับ ชีวิตคริสเตียนได้อย่างไรพี่น้องครับเราจะต้องรักษามาตรฐานชีวิตคริสเตียนเราไม่สามารถที่จะรักษาได้ด้วยตัวของเราคนเดียวเราจะต้องร่วมกันนะทางคริสตจักรพี่น้องทุกคนที่อยู่ใน ผู้อยู่ในความเชื่อนะจะต้องช่วยกันนะตักเตือนกันและกันนะครับเสริมกำลังช่วยกันและกันนะนะเชื่อฟังกันและกันนะครับนะเมื่อเราทำอย่างดีที่สุดนะครับมากกว่าที่เราทำได้เราต้องพึ่งฤทธานุภาพของพระเจ้าที่จะเสริมกำลังร่วมให้กับเรานะที่จะร่วมกันรักษามาตรฐานชีวิตคริสเตียนนะครับทั้งท่ามกลางผู้ที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้ามากมายนะที่จะเห็นนะความรักของพระเจ้าเห็นมาตรฐานที่ สมบูรณ์แบบที่มาจากพระองค์ท่ามกลางพวกเราเอเมนนะครับ สุดท้ายนะเราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะอะไรคือ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้หรือก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังทำตามนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระเจ้าคำของพระองค์ในเช้าวันนี้เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิด ชีวิตที่พระองค์ให้กับเราที่เราจะต้องไม่มีเรื่องมีราวมีความต่อกันและกันท่ามกลางผู้เชื่อที่เราจะไม่ร่วงประเวณีพระองค์เจ้าค่ะข้าแต่พระเจ้าเราขอพึ่งพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราทุกคนที่จะอยู่ในระดับมาตรฐานที่ พระองค์ทรงตั้งไว้ให้กับพวกเราพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็ นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป